กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่ใน TV Defense ซึ่งนี่ก็น่าจะเป็น EP ที่ 3 ซึ่งที่ผมไม่ได้ลงคลิปนานนะครับ เพราะว่าผมติดเรียนรอดอนะเรียนมา 2 อาทิตย์นะ ซึ่งก็ อันที่จริงผมอัดคลิปแบบคลิปนี้ไว้ตั้งแต่แบบ อาทิตย์แรกที่เรียนรอดอแล้วนะ แต่ว่ายังไม่มีเวลาลงนะ เพราะว่าแบบ เรียนรอดอกลับมาแบบ2 ทุ่มผมหลับอะแบบโคตรเหนื่อยนะครับผมซึ่งก็ รอกันนิดนึงนะ ซึ่งก็คลิป นี้ก็ห่างจาก EP 2ก็เกือบเดือนเลยหวังว่าจะรอกันได้นะ ซึ่งก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่รอกัน ซึ่งก็ มาฟังผมบ่นมานานละไปดูคลิปกันเลยดีกว่า ซึ่งต่อจาก EP ที่ 2ที่เรา AFK มา ซึ่งก็โอ้โหไป AFK เหรียญมานะครับผม ซึ่งตอนแบบ 400 win นะแล้วก็ มีเหรียญอยู่ 100,000 มา พร้อมเปิดหาตัวแบกตัวใหม่ของเรานะครับผม ซึ่งก็ ไปเราไปเริ่มสุ่มกาชากันเลยดีกว่านะครับผม ซึ่งก็การสุ่มครั้งนี้น่าจะเป็นการสุ่มที่เยอะที่สุดแล้วนะครับผม ซึ่งก็ไม่มีตัดให้ดูนะว่าเราได้ตัวไหนก็ไปรอไปดูแบบ รอบเดียวในตอนเราสุ่มเสร็จเลยนะครับผม ซึ่งผลประกอบการของเราก็มีประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ มีทุกตัวแล้วนะตอนนี้มีทุกตัวในตู้โกที่เหลือก็ เราต้องรอแบบ รอตู้ไม่ใช่ตู้สิรอตัวใหม่เข้ามาในตู้นะครับผม แล้วหลังจากนั้นผมก็วางแผนที่จะไปลงเอ็นเลสนะครับผมเพื่อจะไปหา ไอ้คิตตันแดงนะ เพราะว่าเราไม่มีเลยนะครับผม แล้วสุดท้ายฐานเราก็แตกที่ wave 173นะครับผมซึ่งก็ถือว่าทำลายสถิติมาด้วย แล้วก็ได้คิตตันแดงมา 10 กว่าอันนะครับผม ซึ่งก็มาเลยครับเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่า ซึ่งไป สุ่มไปเรื่อยๆนะครับผม ซึ่งหลังจากนั้นผมว่ามันเริ่มเกลือผมก็เลยเปลี่ยนตัวนะครับผมซึ่งก็ครั้งแรกมันได้ buff แดง สุดยอดนะฮะตัว godly ที่เราแบบอยากให้มันติด buff แดง ซึ่งมันไม่ติดนะไปติดไอ อีกตัวนะครับผมที่เราได้มาซึ่งก็เป็นตัว 0.1 เหมือนกันนะ ซึ่ง buff ที่เราได้มันเป็น buff บวก damage แล้วก็ มีกัน stun นะครับผม โอเคฮะเรามารีวิวตัวใหม่ของเรากันดีกว่าซึ่ง ตัวแรกผมก็จะเป็นไอ้ทีวิวสว่างเนี้ยรีวิวตัวนี้ก่อนว่า มี buff แดงติดมาด้วย ซึ่งตัวนี้มี passive ที่มีโอกาสติด critical นะ ซึ่งก็ damage เพิ่มคูณ2นะ แต่มันไม่เก่งเท่า ไม่ใช่ว่าไม่เก่งสิมันไม่แบบ ไม่แรงเท่าวูคองนะครับผมเพราะว่าวูคองแบบ มันถ้าติดคีมันก็เพิ่ม damage ไปคูณ3เลยนะครับผม แล้วต่อไปก็อัปเกรดขั้นสุดท้ายครับผมใช้เงินถึง 6,000 เลยนะ ซึ่งก็ damage อยู่ที่ 4,600 นะครับผม แบบยังไม่ buff นะ เดี๋ยวเราไปดูตอน buff กัน โอเคซึ่งจากหลังจาก buff แล้วก็ 6,700 นะครับผม ซึ่งก็ cooldown 1.7 เลยนะเออ ระยะก็ใช้ได้นะครับผม แล้วก็ตีเป็น full AOE นะเออ หรือว่าตีแบบรอบตัวนั่นเอง ซึ่งต่อมาเรามารีวิวไอ้กอดลี่ลูกรักเออแล้วเรียกว่าลูกรักนะเพราะตัวนี้มันโคตรเท่แล้วโคตรแรงจริงๆนะเออ ซึ่งก็ damage เริ่มต้นของตัวนี้อยู่ที่ 2,600 นะครับ แต่ว่าค่อนข้างตีช้านะ แต่ว่าก็ตีเป็น full AOE นะครับผม ซึ่งไปหลังจากอัปเกรดก็ damage 4,000 นะ แล้วก็ buff ก็ 6,000 เลย แล้วก็ขั้นสุดท้ายก็อัปเกรด 6,500 นะ ซึ่ง damage เป็น 6,200 นะ หลังจาก buff ก็ 7,400 นะ นี่ buff ที่ผมได้มาเป็น buff Blade Master นะ ซึ่งก็มันจะเพิ่ม damage แล้วก็ลด cooldown นะครับผม ซึ่งไอ้พวกนี้มันก็มีดีกว่าวูคองตรงที่มันวางได้ไม่จำกัดนะเออ ไม่เหมือนวูคองนะครับที่มันวางได้แค่ 4 ตัวนะ แล้วหลังจากนั้นเราก็พา กอดลี่ลูกรักของเราไปโชว์ให้คนแบบโชว์ให้โลกรู้สักหน่อยนะครับผมเออซึ่งก็มีของใหม่ก็ต้องอวดสักหน่อย ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าไปเล่นกับใครก็เห็นเขามานะ ซึ่งก็เป็นด่าน summer ระดับ hard นะครับผม ซึ่งก็ แน่นอนอยู่แล้วครับกอดลี่ของเรานี่มันตัวตึงแน่นอน ซึ่งหลังจากนั้นบอสก็ออกมาแล้วนะผมสำหรับไอ้บอส รถเกี่ยวข้าวของเรานะเออ ซึ่งก็เรียบร้อยครับโดน ทีวีพระเจ้าเราฟันไปตายห่าตายโหงเลยนะครับผม แล้วหลังจากนั้นเราก็พาทีกอดลี่ของเราไปลง Endless นะครับผม ซึ่งก็เป็นตัว damage เพียงตัวเดียวเลยนะครับผม ซึ่งก็ตอนนี้มันก็มีBattle Pass ใหม่มาแล้วนะครับผม ซึ่งก็ หลังจากคลิปนี้ไปผมก็จะไป AFK กันต่อเออซึ่งก็ หาของฟรีนะผมซึ่งก็โอ้ย แบบมันมีตัวใหม่เข้ามาด้วยนะผมซึ่งก็ สำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้แค่นี้กันแล้วกันนะครับผมซึ่งก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบหรือเปล่านะ ซึ่งก็แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม